สวัสดีครับนักเรียนนะครับมาเจอกันอีกครั้งกับครูต้อมนะครับครูต้อมพงศ์วิทย์นะครับ สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านนะครับเราจะมาเรียนอีกเรื่องนึงเกี่ยวกับวิชาประวัติศาสตร์นะครับวิชาประวัติศาสตร์วันนี้ประวัติศาสตร์นะครับเกี่ยวกับเรื่องกาลเวลาเหมือนเดิมนะครับกาลเวลานะครับเรื่องกาลเวลาการนับทศวรรษศตวรรษและศตวรรษนะครับเราเข้าเรื่องเลยนะครับนะครับเราจะมาทบทวนอีกครั้งนึงครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนไปแล้วนะครับนักเรียนอาจจะลืมหรืออาจจะสงสัยนะครับวันนี้เราจะมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่อง นะครับ การอ่านการนับนะครับทศวรรษศตวรรษและสหัสวรรษนะครับ นะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ จะลองให้ฝึกทำแล้วส่งด้วยนะครับทำลงในกระดาษนะครับ เดี๋ยวเราจะย้อนไปอีกนิดนึงนะครับอันนี้ยังไม่ทำนะครับย้อนไปอีกนิดนึงนะครับเราจะมาทบทวนอีกครั้งนึงนะครับ นะครับ เตรียมกระดาษไว้เลยนะครับวันนี้นะครับเราใช้ในกระดาษหรือสมุดก็ได้นะครับนะครับวันนี้ไม่ให้ทำในแบบฝึกหัดนะครับก่อนที่จะทำแบบฝึกหัดหรือทบทวนนะครับให้เรียนนะครับมาดูก่อนนะครับนะครับมาทบทวนกันแป๊บนึงนะครับแล้วเราจะเรียนก่อนต่อไปนะครับการศึกษาการเปรียบเทียบนะครับเรื่องทศวรรษศตวรรษและศตวรรษนะครับ ทบทวนอีกครั้งนะครับ ทศวรรษนับกี่ปีครับ ทศวรรษนับสิบปีครับ ศตวรรษนับกี่ปีครับ หนึ่งร้อยปีครับศตวรรษนับกี่ปีครับหนึ่งพันปีครับ ครับทีนี้มาดูการเปรียบเทียบกับช่วงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันจะเป็นพศและคศนักเรียนจำได้ไหมว่าพศพศต่างกันกี่ปีพศกับพศต่างกันห้าร้อยสี่สิบสามปีนะครับจำไม่ได้นะครับพศ ทีนี้มาดูว่าตัวอย่างประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยในปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองในสมัยนี้นะครับนะครับสมัยรัชกาลที่เจ็ดนะครับสองสี่เจ็ดห้านะครับ ทีนี้มาดูนะครับว่า จากปีพศ ไม่ใช่ปนะครับลืมสอีนะครับจากปีพศ โทษทีนะครับผมผิดนะครับ ลืมสอีจากปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าอยากทราบว่าตรงกับทศวรรษใดครับ ทศวรรษที่เท่าไหร่ครับ ศตวรรษที่เท่าไหร่ครับ สหัสวรรษที่เท่าไหร่ครับ ครูบอกเลยว่าถ้าเป็นทศวรรษสองสี่เจ็ดห้านะครับต้องตัดเลขท้ายออกเติมศูนย์จะเป็นชื่อของทศวรรษทศวรรษคือสองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบ ศตวรรษที่อะไรครับนับร้อยนะครับหลักร้อย จากยี่สิบสี่บวกหนึ่งจะเป็นศตวรรษที่ยี่สิบห้า ถ้าเป็นศตวรรษนับพันนะครับจากสองสี่เจ็ดห้าหลักพันคือเลขสอง สองพันจากสองชื่อของมันจะอยู่เป็นศตวรรษที่สาม นะครับจำได้นะครับ จะให้นักเรียนลองฝึกทำแล้วส่งด้วยนะครับทำลงในสมุดหรือกระดาษอะไรก็ได้นะครับแล้วส่งถ่ายมาให้คุณครูดูนะครับใน ห้องของวิชาสังคมนะครับแล้วครูจะเช็คดูแต่ละคนนะครับตัวอย่างในปีพศหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้าตรงกับทศวรรษที่หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบนะครับตัวอย่าง ตรงกับศตวรรษที่สิบหก ตรงกับศตวรรษที่สอง นะครับหมายนะครับพศหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้าตรงกับทศวรรษที่หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ตรงกับศตวรรษที่สิบหก ตรงกับศตวรรษที่สอง อันนี้คือตัวอย่าง นะครับอยากให้ทำทั้งหมดนะครับสามข้อข้อหนึ่งพศเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด หลักร้อยนะครับ ข้อสองพศหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ และข้อสาม สองพันหนึ่งร้อยสิบสาม ให้นักเรียนทำเหมือนตัวอย่างนะครับให้เขียนชื่อพศ เราบอกว่าให้ตรงกับทศวรรษที่เท่าไหร่ ตรงกับศตวรรษที่เท่าไหร่และตรงกับสหัสวรรษที่เท่าไหร่ แค่นี้เองนะครับเราทบทวนตรงนี้ แล้วในสัปดาห์หน้าหรือว่าชั่วโมงหน้า เราจะต่อด้วย นะครับการนับในช่วงพศไหนถึงพศไหนมันจะยากขึ้นอีกนิดนึงนะครับ วันนี้ เอาแค่ตรงกับ นะครับปีทศวรรษที่เท่าไหร่ศตวรรษที่เท่าไหร่และศตวรรษที่เท่าไหร่พอ เดี๋ยวคลิปหน้าหรือชั่วโมงหน้าเราจะเจอกันอีกครั้งเกี่ยวกับการนับช่วงของทศวรรษศตวรรษและศตวรรษนะครับ จบคลิปนี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับชั่วโมงหน้าสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับตั้งใจทำส่งนะครับครูรอตรวจอยู่นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ